ส่งลูกค้าทุกวันแอบรักสาวไว้ลงทอไม้มัน ตกตอนเที่ยงน้องกับพี่เจอกัน โรงทอนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักไม่ได้เลยน้องสาวโรงทอกลัวรักไม่เต็มใจหนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้กลัวมีใครมาแย่งผู้สาวโรงทอ หนุ่มโรงไม้โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้ ค่ะ ใจคอ ลงขอทดสอบส่งหาดู เสียแห้งรุ่น โอ้ยแห้งรุ่นเสาลงท่อเสาบาย สู่พี่เอ๋ยก็คิดว่าสิพายเป็นไปได้ดอกจังใด ยืนแบกไม้ โอ้ยแบกไม้บ่อยากย่างอายคนน้ำตาลิ้นเต็มถนนงอนุ่มร่องกึ่งแยง หนุ่มโรงไม้พ่ายรักอกเป็นแพ้ สาว จะไม่จริงใจ อกหักเด่นจะกำเว้นอย่างนี้อกหักเด่นจะกำเว้นอย่างนี้แม่นักเอ้ยเข้ามากราบแท็กซี่และอีกข้างทางเสาเขาเลยต้องเขาลงให้พอตกงานแอบรักสาวตาหวานดูที่รุ่งทอนั้น ให้ โอ้ยใจให้สาว ลง รอหลอกอายเสียตายนะ ดังเอียนกับมีเวลโอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยนั่นละเด้อ ขออภัยด้วยครับเด้อเพิ่งซ้อม
อันนี้น้องขึ้นมาซ้อมเด้นี่เพราะเราอีดีนะครับ
ขึ้นมาสอบ
มาสอบมาสอบ
พี่น้องครับอาจจะมีผิดมีถือ
ยังจำเนื้อไม่ได้
ใช่ก็ยังไม่ว่ากันเอาเพลงใหม่ลูกเอาเพลงอะไร
ครับ ขอสอบ
เอาได้ได้
ฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้าย
โอ้จากไปเสียมึงหักระเบิ
จะ
ด
ขออนุญาตนะคะ
มีความสุขว่าเอ้ยสิบกับพ่อลูดไหมลูก
แต่ขี้ไล่พูด
หลุดสิบแน่เห็นว่ากระได
มึงอ่อยเงียมึงอ่อยเงีย
อ้อยสายเลี้ยว
ลอยหรอ
เมื่อนี้ต้องขอกับประธานอภัยนะครับอาคารบ้านเรือนหอพักด้านหน้านะครับพี่น้องอาจสิเลือกงานมาแล้วอาจสิเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าว่าเป็นหยังคันพี่น้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการให้เวียงงานเข้ามาสู่ภายใน
เขามาอยู่หมองนี่
มีเครื่องดื่มโสมให้ด้วยนะครับแจกฟรีเลยนะครับแจกฟรีมาเที่ยวสกันไปนอนพร้อมกันว่าไงรถ
ขอกราบประทานอภัย วันนี้ขอกราบ
มื้อก็จะเป็นมือวันหยุดแหละ
พยศ
ฮะ
ขอกราบประทานอภัยไปยังเจ้าของสถานที่นะครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาหมอลำหรือเวทีนี้แล้วขี้อาจจะเยอะหน่อย
โอ้ ไม่มีห้องมี
ไม่ มีห้องน้ำไง
ไม่มีใครบอกว่าไม่มีห้องน้ำดีนะครับทีมงาน
อยู่ตรงไหน
อยู่ด้านข้างไงด้านข้างสองครับ
ห้องน้ำแอมสังกะสีแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เป็นห้องน้ำเปิดประทุนอาจจะเป็นห้องน้ำคาราโอเกะด้วย
เหรอ
คันเข้าไปกันได้ต้องร้องน้ำเด้
ร้องเพลงดังๆเอา
ใช่ร้องเพลงดังๆจะเอาใบตองค่อยรองน้ำ
เอา มารองขี้กู
ของน้องชบา
เฮ้ย
นี่ห้องน้ำมี
เอาไม่ได้เป็นงานประเภทนี้ลงกับถ้อย
ลอยกระทงที่วัดคลองกล่ำนะครับปกติก็สิไปจัดงานอยู่ในวัดเปิดแต่ว่าเผอิญ
อยู่วัดหนอง คลองกับ
ครับ
สถานที่มันแคบ
ไอ้
นะครับก็เลยขึ้นมาอยู่หม่องนี้
อ่ะสรุปแล้วเรามีนักร้องอีกไหมถ้าไม่มี
มีเดี๋ยวน้องมานะเช็คก่อน
เอาเลยครับ
เมื่อแรกนี่แม่นเสด็จแบน เมื่อนี่แม่นสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาเลยครับ อยู่โรงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถ เหงื่อไหลยศส่งลูกค้าทุกวันแอบรักสาววัยรุ่นก็หมายมัน ตกตอนเที่ยงน้องกับพี่เจอกัน โรงเพราะนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักไม่ได้เลยน้องสาวโรงทองกลัวรักไม่เต็มใจ หนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้กลัวมีใครมาแย่งผู้สาวลงคอ หนุ่มโรงไม้โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้ นอนมือกายหน้าผากขึ้นไม่พอหนุ่มโรงกึ่งเขาแย่งไปใจพอ หนุ่มโรงกึ่งเขารวยเลยเป็นต่อแอบรักสาวลงคอเลยเศร้าโศกาดู เสียแห้งรุ่นโอ้ยแห้งรุ่นเศร้าลงคอเศร้าบายสู้พี่เอ๋ยบอกคิดว่าสิพายเป็นไปได้จังใด ยืนแบกไม่ โอ้ยแบกไม่บ่อยากย่างอายคนน้ำตาลิ้นเต็มถนนพอนุ่มรุ่งถึงแย่ง หนุ่มโรงไม้พายละอกเป็นแผล ลาเท่าแก่จะกราบข้าสะแบงใกล้ถึงวันเสาร์ลงคอเขาแต่ง ให้ของขวัญเจ้าสาวเป็นไฟแดง ช้ำใจไอ้หนุ่มโรงไม้พายรัก อกหักเล่นจะกำเว้นอย่างนี้อกหักเล่นจะกำเว้นอย่างนี้แม่นางเอ้ยเข้ามากราบแท็กซี่เลยติดข้างคาเสาเขาเลยต้องเขา ลงไปพอตกงานแอบรักสาวตาหวานอยู่ที่โรงท่อนั้น ปันใจให้ ใจให้นุ่มรุกถึงลวกล้อสาวลงล้อล้อตาย สิตายหน้า ดังเอียนกำมีเว รอยโอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยนั่นละนา
สวด
สวด
นะ
สวดให้น้องมานาแน่ตอนนี้เป็นการซ้อมนะครับเพราะมันเอาอีหลีเด้
สวดนะครับขอบคุณนะ
เดี๋ยว
ย่ามเอาอีหลีลูกไผ่ว่าได้ยากเลย
ฝากไปหาผู้เก็บบัตรเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ว่า
ไปเก็บเอาบัตรพี่ทั้งรถแมคโครนั่นน่ะ
เจ้าละเบิ่งไผแค่ขาว
น้องลำยองมาลูกมาน้องลำยองกับน้องพิชานะครับพี่น้องครับมาเสกสาวสะก่อนทีมงานหนองหินหาวสวดจักบาทแน่ วันนี้พิเศษพี่น้องผู้ใดมาบ่ได้อย่าลืมอยู่บ้าน
จ้า
บัตรราคา119 บาท
ซื้อมาเลย
ส่วนใครที่อยู่กทมบัดที่นี่ไปให้กำลังแรงใจทีมงานเสด็จแบนเด้อบัดที่นี่เด้อ
ก็อย่างนี้
เมื่อนี้ลูกสาวข่อยบ่ได้มาลูกสาวเฮาบ่ได้มา
ที่ละ
บ่แม่นว่าบ่ได้มาได้คือบ่ได้มาช่วงนี้
กำลังพัก
ช่วงฮอตคอนเสิร์ตจังสิมาเพราะตอนนี้ใครอยู่ใกล้ที่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์
ไปเลย
ห้วยขวางนะครับไปกำลังใจอุ้งอิงทั้งคุณนะพี่น้องเด้อ
อุ้งอิงยุหัน กับทีมงานเสด็จแบน
ใช่กำลังที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
แต่ตอนนี้มาพบกับ ลำไยน้องหินห่าว
ได้
ลำยอง น้องลำยองกับน้องพิชานะครับทีมงานน้องหิน
โอ้ ลำยองกับลำเพลินวันนี้ปะทะกัน ลำเพลินอยู่ไหนลำเพลินนี่เด้
เอาเจ้าหนีตีลำเพลิน
วิเคราะห์ขยับได้ทรายได้ว่าข่อยงามเรางามคือข่อย
อ่านี่อย่างลูก